สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้พี่แมวนะคะ ครัวคุณแมว Meaw Smith Style at Home พี่แมวจะพามาทำขนมหยกมณีนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนผสมนะคะสองส่วนนะคะ นี่ส่วนตัวขนมนี่ส่วนมะพร้าวที่สำหรับจะคลุกนะคะ เรามาดูส่วนตัวขนมนะคะ ก็จะมีน้ำลอยดอกมะลิน้ำใบเตยนะคะสาคูเม็ดเล็กนะคะ ใครจะใช้สีเขียวหรือสีขาวก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย แป้งเท้ายายม่อมนะคะและนี่ก็คือน้ำเอ่อมะพร้าวนะคะมะพร้าวขูดแล้วก็เกลือนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาสองส่วนนี้ผสมกันและไปนึ่งเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาบูดง่ายนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอัตราส่วนผสมกันเลยนะคะ ค่ะหลังจากที่เราดูอัตราส่วนผสมกันแล้ว คราวนี้เราก็มาลงมือทำกันเลยนะคะ พี่แมวก็จะเอาสาคูนี่นะคะ ใส่กระชอนนะคะ เพื่อไปล้างน้ำเอาสิ่งสกปรกออกหรือผงเขาออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูนะคะ นี่นะคะ พี่แมวก็ล้างออกมาแล้วนะคะ ล้างอย่างไวนะคะ ล้างผ่านกระชอนนะคะ แล้วก็กรองให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็พักทิ้งเอาไว้ก่อน จากนั้นเราก็จะมา ผสมน้ำลอยดอกมะลินะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้น้ำเปล่าก็ได้นะคะ หรือใครจะใช้น้ำเปล่าผสมกับหยดกลิ่นมะลิก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำใบเตยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้เขาเข้ากันนะคะ แล้วพี่แมวก็จะใส่แป้งนะคะ แป้งเท้ายายม่อมลงไปนะคะ คนให้เขาละลายนะคะ คนให้แป้งเท้ายายม่อมละลายกับน้ำเลยนะคะ นี่นะคะจะเห็นน้ำจะออกสีเขียวๆนะคะ น้ำใบเตยนะคะ เอาละค่ะ พอเขาละลายแล้ว เดี๋ยวเรานำไปตั้งไฟกันค่ะ เปิดไฟปานกลางนะคะ แล้วเดี๋ยวพอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะมาใส่เม็ดสาคูลงไปนะคะ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะ พี่แมวก็จะใส่เม็ดสาคูลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆกวนไปนะคะ เราก็จะกวนไปจนกว่าเขาจะสุกนะคะ ท่านผู้ชมคะมีเคล็ดลับมาฝากนะคะ เวลาท่านผู้ชมกวนขนมนะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำเขาแห้งไปนะคะ เนี่ยนะคะ น้ำก็แห้งไปและขนมยังไม่สุก ท่านผู้ชมสามารถเติมน้ำได้ทีละนิดนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ขนมติดก้นหม้อนะคะ แล้วก็กวนไปนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ว่าจะน้ำเอ่อ เรียกว่าขนมจะข้นนะนะคะ เพราะพี่แมวจะไม่ได้ใส่น้ำเยอะตอนแรก เพราะพี่แมวไม่อยากจะเอ่อกวนนาน เอ่อคล้ายๆกับว่าไม่อยากให้เขาเละมากนะคะ เนี่ยนะคะ เราก็จะค่อยๆเติมไป เพราะขนมหยกมณีเนี่ย เวลาเราตักออกมาเป็นก้อนๆเนี่ย เขาก็จะได้เป็นก้อนสวยนะคะ ถ้าเกิดเขาเหลวไปเขาก็จะไม่ค่อยสวยนะคะ ฉะนั้นพี่แมวก็จะได้ไม่ไม่ใส่น้ำไปมากตอนแรกนะคะ จะเห็นไหมคะ เราจะมาเพิ่มช่วงระหว่างกลางนะคะ ที่เรากวนนี่นะคะ ถ้าน้ำแห้งเราก็ค่อยเติมไปได้นะคะ ฉะนั้นท่านผู้ชมจะต้องมีน้ำอีกถ้วยหนึ่งไว้สำหรับเติมทีละนิดนะคะ อันนี้พี่แมวจะไม่ได้บอกบอกปริมาณ เพราะเราจะใช้กะเอานะคะ ถ้าน้ำแห้งกวนแล้วติดก้นหม้อเราก็เติมนะคะ จนกว่าขนมเนี่ยจะสุกนะคะ เนี่ยนะคะ เขาก็จะติดเหนียวออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยเวลาเราตักมาเป็นก้อนขนมอ่ะ เขาก็จะสวยค่ะนะคะ เดี๋ยวพี่แมวก็จะกวนไปจนกว่าเขาจะเหนียวกว่านี้นะคะ ถ้าน้ำแห้งนะคะ ติดก้นหม้อก็รีบเติมทีละนิดละนิดนะคะ ใจเย็นๆนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพี่แมวก็จะกวนต่อไปเรื่อยๆนะคะ เอาละค่ะ ท่านผู้ชมคะ พอสุกใสอย่างนี้นะคะ ท่านผู้ชมจะเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ ขนมจะใสอย่างนี้นะคะ จะเป็นไตหน่อยๆนะคะ หรือใครจะชอบใสทั้งหมดเลยก็เคี่ยวต่อนะคะ แต่พี่แมวพอใจแค่นี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเหนียวหยดลงมาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำตาลกันค่ะ นะคะ พี่แมวต้องการให้เขาเหนียวอีกสักนิดนึง เพื่อเวลาตักเป็นก้อนๆจะได้ง่ายนะคะ ถ้าเหลวไปก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็ขอเอ่อเคี่ยวต่ออีกนิดนึงเพื่อเพิ่มความเหนียว แต่จะไม่เติมน้ำเลยนะคะ เพราะน้ำเนาะพี่แมวพอใจเอ่อแค่นี้แล้วให้ขนมสุกแค่นี้นะคะ ใส่ๆแค่นี้นะคะ เดี๋ยวก็จะคนให้เขาเหนียวกว่านี้อีกหน่อยนึงให้น้ำเขางวดนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมาใส่น้ำตาลกันค่ะ นี่นะคะ ค่ะเอาละค่ะพี่แมวก็พอใจแค่นี้นะคะ เราก็จะมาใส่น้ำตาลทรายกันเลยค่ะ แล้วก็คนต่อนะคะ น้ำตาลทรายจะเป็นตัวเคลือบให้ขนมสุกอยู่แค่นั้นนะคะ ให้เขาใสสุกอยู่แค่นั้นนะคะ เอาละค่ะ พอเราใส่น้ำตาลทรายเข้าไปรู้สึกว่าเขาจะเหลวขึ้นมาอีกหน่อย ฉะนั้นเราก็เคี่ยวต่ออีกนิดนึง นะคะ เคี่ยวต่อให้เขาเหนียวตัวขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ย ตอนนี้พอใส่น้ำตาลทรายเข้าไปเขาจะเหลว นะคะ ทำให้ขนมเหลวขึ้น ฉะนั้นเราก็เคี่ยวต่อนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเหนียวค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ เอาละค่ะ พี่แมวพอใจแค่นี้นะคะ พี่แมวก็ปิดไฟเลยแล้วกัน แล้วพี่แมวก็จะยกลงไปเทใส่ถาดนะคะ รอให้เขาเย็นนะคะ เอาละค่ะ นี่นะคะ ก็ได้แล้ว ยกลงมาค่ะ พี่แมวก็มีถาดเตรียมอยู่นะคะ เดี๋ยวพี่แมวก็จะเทใส่ถาดเลยนะคะ ร้อนหน่อยต้องระวังนะคะ เออ หม้อก็หนักเนาะ ร้อนก็ร้อน เอาละค่ะ อืม เดี๋ยวรอให้เขาเย็นนะคะ สักแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตักกันนะคะ มาตักแล้วก็ไปคลุกมะพร้าวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ขนมก็เย็นได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตักขนมเป็นคำๆนะคะ แล้วก็มาคลุกกับมะพร้าวนะคะ มะพร้าวที่เรานึ่งใส่กับเกลือไว้เนี่ยนะคะ ใครจะตักคำเล็กคำใหญ่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่แมวมีพี่แมวก็ตักออกมาแล้ว ลองให้ตักให้ดูนะคะ แล้วพี่แมวตักออกมาช้อนหนึ่งช้อนชาอย่างนี้นะคะ พี่แมวก็จะเอาเขาลงมานะคะ เกี่ยเขาลงมาเป็นคำเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็คลุกกับมะพร้าวนะคะ ก็จะได้ออกมานะคะ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูนี่ก็จะได้ออกมาเป็นหนึ่งคำนะคะ ค่ะเดี๋ยวพี่แมวจะเอ่อตักแล้วก็คลุกมะพร้าวให้หมดแล้วเรากลับมาดูกันนะคะ หรือใครจะเอ่อถ้าต้องการคำใหญ่ก็ตักช้อนใหญ่นะคะ แต่พี่แมวขอช้อนชงกาแฟนี่นะคะกำลังสวยนะคะ ก็ใส่ลงไปนะคะ ตักหยอดลงไปในมะพร้าวเลยค่ะคลุกกับมะพร้าวนะคะ ให้เขาเป็นคำนะคะ นี่นะคะ ค่ะเดี๋ยวพี่แมวตักหมดแล้วเรากลับมาดูกันนะคะ เดี๋ยวมากลับมาจัดใส่จานกันเลยนะคะ ใส่ไปเลยหนึ่งคำนะคะ ค่ะพี่แมวก็จัดเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดใส่จานเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้พี่แมวก็จะคลุกแบบว่าคลุกมะพร้าวทั้งคำเลยนะคะ ก็จะคล้ายๆกับเหมือนกับขนมต้มเลยนะคะ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะคะ อันนี้พี่แมวไม่ได้คลุกมะพร้าวทั้งคำนะคะ อันนี้พี่แมวจะโชว์นะคะ เป็นคำๆไปนะคะ จัดใส่จานเสิร์ฟให้เห็นสวยงามเป็นหยกมณีนะคะ สำหรับอันนี้นะคะ พี่แมวจัดใส่ถ้วยเล็กๆนะคะ นี่นะคะ ข้างข้างล่างถ้วยนี่ก็จะเป็นมะพร้าวแล้วก็ข้างบนนะคะ ก็จะแต่งหน้านะคะ ก็จะเป็นเอ่อเก๋ไก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้ามีงานปาร์ตี้หรือว่ามีงานบุญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็หยิบสะดวกนะคะ หรือว่าใครที่จะค้าขายนะคะ ไปทำขายก็ใส่ถ้วยพลาสติกเป็นคำๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่กล่องนะคะ ขายได้สะดวกนะคะ เป็นเอ่อทำมาหากินหารายได้ก็ได้นะคะ ใส่มะพร้าวไว้ข้างล่างนะคะ แล้วก็ขนมนะคะ ตัวขนมแล้วก็ใส่มะพร้าวไว้ข้างบนนะคะ ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งสำหรับเอ่อขนมหยกมณีนะคะ เราก็ดีไซน์จากเป็นคำๆกลายมาเป็นแบบใส่ถ้วยเป็นคำๆอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ หรือว่าใครจะไปทำเป็นรายได้หรืออาชีพเสริมก็ได้นะคะค่ะ ถ้าถูกใจยังไงพี่แมวขอฝากคลิปนี้ด้วยละกันนะคะ ถูกใจยังไงก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ